ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เป็นห่วง แม้นับรวมบัณฑิตหนุ่มและน้าเฝิงแล้วในบ้านของหลินเว่ยเว่ยก็ไม่มีบุรุษที่เป็นผู้ใหญ่สมวัยอยู่ด้วยสักคนหากวันใดวันหนึ่งนางไม่อยู่บ้านแล้วโดนชาวบ้านที่หิวกระหายบุกปล้นเช่นนั้นก็ถึงคราวโชคร้ายกันพอดี เป็นอย่างที่คิดคนที่เคยสนิทใกล้ชิดกับหลิวเว่ยจือได้เอ่ยถามอย่างไม่เชื่อหูบ้านตระกูลหลินเป็นหนี้จริงหรือบ้านนางมีกลิ่นหอมของเนื้อทุกวันพวกผู้หญิงในหมู่บ้านต่างก็กล่าวว่าตระกูลหลินมีเนื้อให้กินทุกมื้อแม้แต่คนที่ไปทำงานบ้านนางก็ยังได้เนื้อกลับมาบ่อยครั้ง คนที่พูดมีนามว่าหวางไล่จือทันใดนั้นไม้กระตักในมือของหลิวเว่ยจือก็เคาะไปที่ศีรษะของอีกฝ่ายพร้อมถลึงตามองเจ้าจะเชื่อข้าหรือเชื่อคำนินทาเหล่านั้นที่มีกลิ่นเนื้อลอยออกมาจากบ้านตระกูลหลินก็เพราะพวกนางทำเนื้อแผ่นขายบ้านใครทำเนื้อแผ่นแล้วไม่ใช้เนื้อบ้างส่วนเนื้อที่ให้คนอื่นกลับไปก็เพราะตระกูลหลินไม่มีเงินค่าจ้างจึงเอาเนื้อแลกเป็นค่าจ้างแทน เจ้านี่นะใช้สมองให้มากหน่อย ตระกูลหลินไม่มีเงินจริงหรือหวางไล่จือถามอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง หลิวเว่ยจือจ้องเขม็งทำไมเจ้าอยากถามให้แน่ชัดเพื่อสิ่งใดคงไม่ได้ใช้สมองคิดสิ่งใดที่เลวร้ายหรอกนะข้าเตือนให้เจ้าหยุดคิดได้เลยบุตรสาวคนรองของตระกูลหลินสามารถไล่หมีควายได้ด้วยหมัดเดียวสภาพร่างกายเจ้ายังไม่พอให้นางใช้นิ้วจิ้มด้วยซ้ำหวังไล่จือรีตามองแล้วฉีกยิ้มเจ้าเล่ห์เสือยังมีเวลาหลับแล้วบุตรสาวคนรองของตระกูลหลินก็ไม่ได้อยู่บ้านตลอด หลิวเว่ยจือใช้นิ้วชี้ไปที่อีกฝ่ายเมื่อครู่ข้าบอกให้เจ้าใช้สมองแต่เจ้าก็คิดน้อยอีกแล้วเจ้าดูข้าสิรู้หรือไม่ว่าเหตุใดข้าจึงหางานดีๆได้ในเมืองแล้วเหตุใดได้นั่งเกวียนด้วยนั่นก็เพราะบุตรสาวคนรองตระกูลหลินมีเส้นสายที่นั่นถ้าเจ้าไม่คิดประจบนางแล้วยังเล็งเป้าหมายไปที่บ้านนางอีกเจ้าไม่ได้โง่เขลาไปแล้วหรือ พี่หลิวความหมายของท่านคือนางหนูรองก็ช่วยหางานให้ข้าได้หรือข้าเองก็สามารถก้าวหน้าเหมือนท่านที่ใต้ฝ่าเท้ามีลูกน้องคอยช่วยเหลือและยังมีเกวียนให้ขับด้วยใช่หรือไม่ทันใดนั้นหวางไล่จือหลิวจูจือและหลี่เกินจูที่มักมาเล่นพนันกับหลิวเว่ยจือก็พากันเบียดมาตรงหน้าเขาพร้อมรอยยิ้มประจบประแจง บุตรสาวคนรองของตระกูลหลินกล่าวไว้ว่าโอกาสมีไว้ให้คนที่พร้อมเสมอเจ้าดูข้าสิข้าเองก็ไม่ได้คอยเฝ้าอยู่แถวหน้าบ้านตระกูลหลินบ่อยๆหรอกหรือข้าช่วยพวกนางไล่คอนอที่คิดไม่ดีออกไปถึงได้มีวันที่น่าภาคภูมิใจเช่นวันนี้ถ้าอยากเป็นเหมือนข้าที่ได้งานดีๆทำในเมืองก็ต้องทำตัวให้ดีและอย่าคิดร้ายต่อตระกูลหลิน หลิวเว่ยจือรู้ว่าขอแค่ทำให้ไม่กี่คนนี้สงบลงได้ก็แทบจะไม่เหลือใครในหมู่บ้านให้ก่อพายุขึ้นมาอีก เจียงโม่หานมองมาทางหลินเว่ยเว่ยแล้วกระซิบเบาๆเจ้าไม่ได้มองผิดไปหรอกดูเหมือนหลิวเว่ยจือผู้นี้จะฉลาดอยู่บ้าง หลินเว่ยเว่ยคลี่ยิ้มคนในหมู่บ้านนี้มีนิสัยเรียบง่ายแม้จะเลวร้ายแต่จะร้ายได้ถึงเพียงใดเล่าขอแค่ให้ความหวังแก่เขาประเดี๋ยวเขาก็จะตอบแทนเจ้าด้วยความจริงใจเอง ที่เจ้าสอนเขาคิดเลขทำบัญชีเจ้าคงไม่ได้คิดซื้อห้องแถวมาไว้แล้วยกให้เขาเป็นผู้ดูแลหรอกกระมังส่วนใหญ่สิ่งที่เจียงโม่หานได้สัมผัสในชาติก่อนคือความมืดมนและความชั่วร้าย ดังนั้นจึงขาดความไว้วางใจในตัวผู้คนแล้วคนอย่างหลิวเว่ยจือจะเชื่อใจได้หรือ หลินเว่ยเว่ยยักไหล่ก็ต้องดูที่ความประพฤติของเขา หากหลิวเว่ยจือผ่านบททดสอบของนางได้จริงเช่นนั้นการจะยกให้เขาดูแลแล้วจะเป็นอันใด วันรุ่งขึ้นหลิวเว่ยจือก็ขับเกวียนเทียมล่อมาถึงหน้าบ้านตระกูลหลินแล้ว จากนั้นเขาก็ขนของไปพลางกล่าวไปด้วยนางหนูรองวันนี้เจ้าคนใดจะไปส่งสินค้าหรือ ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็ยัดขนมปังอบโรยงาไส้ต้นหอมใส่มือเขาสองชิ้นแล้วรีบปีนขึ้นเกวียนเพิ่งอบเสร็จเช้านี้ยังร้อนอยู่เลยรีบกินตอนร้อนๆสิ หลิวเว่ยจือแซงปฏิเสธสองสามประโยค จากนั้นก็รีบกลืนลงไปอย่างรวดเร็วหอมดีข้างในคงมีกากหมูใช่หรือไม่ใช่สิบ้านเจ้าทำเนื้อแผ่นนี่นาต้องไม่ขาดกากหมูอยู่แล้วทั้งกรอบทั้งหอมหลานสาวฝีมือทำขนมปังอบของเจ้าสามารถเปิดร้านในเมืองได้เลย นี่ถือเป็นของแทนคำขอบคุณที่เมื่อวันท่านพูดเช่นนั้นกับคนในหมู่บ้านในหมู่บ้านมีคนจำนวนมากที่กินข้าวได้แค่วันละสองมื้อ ดังนั้นการได้กินขนมปังอบจากแป้งขาวและกากหมูยังถือว่าฟุ่มเฟือยกว่าตอนที่ฉลองปีใหม่เสียอีก เมื่อเช้าหลิวเว่ยจือก็กินผักป่าแสนเหนียวหนึบมาแล้วแต่เขายังกินขนมปังอบอย่างตะกละตะกลามจากนั้นก็กล่าวพร้อมรอยยิ้มว่าเรื่องเล็กน้อยข้าขอบอกเจ้าตามตรงว่ามีคนจำนวนไม่น้อยในหมู่บ้านเพ่งเล็งมาที่บ้านเจ้าก่อนหน้านี้ข้าชอบมาเดินหน้าบ้านเจ้าบ่อยๆก็เพราะคอยระวังพวกหวางไล่จือให้ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อันใดถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าช่วยชีวิตข้าจากหมีควายตัวนั้นข้าคงตายไปนานแล้วแถมตอนนี้เจ้ายังหางานดีๆให้ข้าทำอีกดังนั้นการที่ข้าจะช่วยบ้านเจ้าบ้างก็ถือเป็นเรื่องสมควรแล้ว น้องไว้จือเจ้าจะเข้าเมืองหรือขอข้าขึ้นเกวียนไปสักระยะได้หรือไม่มารดาของเจ้าอ้วนซานกำลังไล่แพะป่าสองตัวไปด้านหน้าพอได้ยินเสียงเกวียนแล้วนางก็หยุดยืนพลางถามด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม หลิวเว่ยจือรู้ว่ามารดาของเจ้าอ้วนซานบาดหมางกับคนตระกูลหลินเขาจึงตีฝีปากเป็นพ่อค้าได้สิสองอีแปะ สีหน้าของมารดาเจ้าอ้วนซานเปลี่ยนไปทันที นางจึงเอ่ยเสียงดังลั่นต้องใช้เงินจำนวนมากในการเข้าเมืองเลยหรือข้าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกับเจ้าแต่เจ้าเรียกเก็บค่าสองอีแปะเชียวหรือ ถ้ามีเจ้าคนเดียวข้าก็เก็บอีแปะเดียวอยู่แล้วแต่เจ้ายังมีแพะอีกสองตัวไม่ใช่หรือเกวียนของข้ายังใหม่เอี่ยมถ้าทำสกปรกแล้วข้าจะไปรายงานคุณชายอย่างไรถ้าไม่เจ้าก็เดินเข้าเมืองเองสิหลิวเว่ยจือสะบัดเชือกข้าวในมือเบาๆเกวียนก็เริ่มขยับไปด้านหน้า วันนี้มารดาของเจ้าอ้วนซานต้องเข้าเมืองเพื่อไปขายแพะถ้าเดินเท้าแล้วกว่าจะถึงตัวเมืองก็เกือบยามอู่แล้วส่วนตัวแพะก็ไม่รู้จะขายได้เมื่อไรถ้ากลับไม่ได้ภายในวันนี้การพักในเมืองก็ต้องเสียเงินอีกหลายอีแปะ ขณะกำลังคิดจะต่อราคากับหลิวเว่ยจือ นางก็คิดได้ว่าหากเปลี่ยนเป็นคนอื่นคงจะรู้สึกสงสารแล้วเก็บค่าโดยสารน้อยลงหรือไม่เก็บเลยก็ได้ แต่หลิวเว่ยจือขึ้นชื่อเรื่องความเสเพลในหมู่บ้านหน้าหนาจนมีดก็แทงไม่เข้าหากนิสัยเสียของเจ้าหมอนี่กำเริบก็อาจขับเกวียนทิ้งไปเลยก็ได้ มารดาของเจ้าอ้วนสานอดกลั้นความปวดร้าวในใจไว้แล้วยื่นเงินให้หลิวเว่ยจือสองอีแปดหลิวเว่ยจือจึงกล่าวกับนางว่าไปนั่งด้านหลังแล้วดูแพะของเจ้าให้ดีถ้ามันฉี่หรืออึใส่เกวียนข้าเจ้าต้องจ่ายเงินเพิ่มรู้หรือไม่ การนั่งเกวียนเทียมล่อให้สบายที่สุดต้องนั่งด้านหน้ายิ่งอยู่หลังเท่าไรก็ยิ่งอันตรายเวลาเจอหลุมต่างๆมารดาของเจ้าอ้วนซานจึงกล่าวด้วยความไม่พอใจข้าก็จ่ายเงินแล้วเหตุใดนั่งหน้าไม่ได้สัตว์อยากจะฉี่ก็ปล่อยมันฉี่ไปสิข้าห้ามมันไม่ให้ฉี่ได้ที่ไหน แต่ทันใดนั้นหลิวเว่ยจือก็ทำปากขมุบขมิบพลางกล่าวด้วยถ้อยคำผิดแปลกเจ้าห้ามไม่ได้แต่รองฉี่มันได้เกวียนใหม่ของข้าใช้เงินซื้อมาหลายตำลึงเชียวนะถ้าทำสกปรกแล้วเจ้าชดใช้ไหวหรือ นอกจากมารดาของเจ้าอ้วนซานแล้วในหมู่บ้านยังมีผู้หญิงอีกสองคนที่จะเข้าไปในเมืองมารดาของเจ้าอ้วนซานปากไม่ดีนิสัยไร้เมตตาดังนั้นจึงไม่มีใครในหมู่บ้านชอบนางผู้หญิงอีกสองคนจึงช่วยหลิวเว่ยจือพูดใช่ นี่คือเกวียนของเจ้านายไหว้จือถ้าทำสกปรกแล้วเขาต้องรับผิดชอบเหมือนกันเพิ่งไปทำงานวันแรกถ้าทำให้เจ้านายไม่พอใจงานจะยังรักษาไว้ได้หรือ ท่านทั้งสองพูดได้ถูกต้องที่สุดคราวหน้าถ้าอยากได้เข็มกับได้จากในเมืองก็บอกได้เลยหลิวเว่ยจือสะบัดไม้กระตักในมือเขาไม่พอใจกับมันสักเท่าไหร่ขากลับคงต้องหาเชือกมาทำเป็นแส้สักหน่อยดูสิว่าเกวียนเทียมวัวของตาเท่านั้นจะแรงสักเพียงใด ด้วยพลังแห่งเกวียนเทียมล่อจึงทำให้การเดินทางรวดเร็วขึ้นมากผ่านไปแค่หนึ่งชั่วยามกว่าๆทุกคนก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว